วันนี้ Chef Oath กลับมาเมืองไทยแล้ว ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจจริงเลยอยากจะ full turn แต่ว่าเกรงใจอาหาร
พูดเถิน เขา
ตอนนี้ทำเรื่องอยากเป็นนางฟ้าอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า
คงได้เป็นมารก่อน นะ
เลือกมาเลือกมาเลือกมา
เลือกแล้ว
ก็ถึงเลือกมาเลยเลือกมาร้านนี้ไง
เลือกมาร้านนี้โอ้
เป็นสาว origi ล้านนาโดยกำเนิดเป็นสาว
ชาวเหนือ
origi ล้านนาโดยกำเนิด
เหนือสิต้องเหนือต้องบอกว่าเหนือเมนูนี้เป็นเมนูเหนือ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจากจังหวัดอะไรครับเมนูเนี้ย
เรื่องของเหนือคืออะไรเนี่ย
เครื่องเทศของเหนือ
ขมิ้นเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ข่า
ไม่ใช่ของเหนือสิครับของเหนือ
เอ่อ
สวัสดีครับวันนี้พามาทานอาหารทานเล่นนะครับอร่อยๆนะครับเจ๊ทิพย์เต้าหู้ทอดสามย่านนะครับซึ่งเปิดมา30 ปีแล้วนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยก็สามารถมาได้ที่สาขาแฟชั่นไอแลนด์ชั้น 3 นะครับใครที่ไม่สะดวกนะครับก็สามารถสั่งผ่านแอปได้มีแอป Get นะครับ Panda Grab Food และ Line Man ครับ และใครที่อยากเป็นเจ้าของกิจการนะครับเจ๊ทิพย์เต้าหู้ทอดก็เปิดรับสมัครแฟรนไชส์ด้วยนะครับสมัครได้ตามด้านล่างนี้เลยครับ ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้นะครับก็ หิว หิว ได้ยินไหมว่าฉันหิวฉันหิวฉันหิววันนี้เราอยู่ที่ร้าน Chef Oath นี่ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามาตามหาร้านนี้กันเพราะว่า เคยแบบมีพี่อยู่คนนึงอ่ะเขาอยู่อเมริกาใช่ป่ะแล้วก็ได้รู้จัก Chef Oath คนนี้ ทำร้านอาหารอยู่ที่อเมริกาอยู่10 ปีแกบอกว่าอาหารอร่อยมากแล้ววันนี้ Chef Oath กลับมาเมืองไทยแล้ว สำคัญวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีแขกรับเชิญด้วย แต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะมาดูในร้านดีกว่าบรรยากาศในร้านว่าสวยมากไป ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ Chef Oath นะครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
พี่ปูค่ะ
พี่ปู
จ้า
พี่เอ็กซ์ค่ะ
พี่เอสครับ
Chef Oath ครับ
Chef Oath โอ้โหเมื่อกี้เห็นมีรูปหน้าร้านด้วยนึกว่าจะเป็นแบบคนที่แบบว่ามีอายุแล้วหรืออะไรเงี้ยยังดูหนุ่มแน่นอยู่เลยพี่โอ๊ต
แน่นมาก
ที่นี่เป็นแบบ one stop เลยมีทั้งอาหารคาวอาหารหวาน
ใช่ค่ะ
มีเครื่องดื่มมีทั้งหมดเลย
กาแฟ
มีกาแฟสดมีเค้ก
จะบอกว่ามาไม่ยากเลยพอน้องก็ส่งเพจมาใช่ไหมครับเปิด GPS มาถึงเลยและที่จอดรถเยอะมากอันนี้อยู่ในโครงการอะไรครับอาถามพี่ปูดีกว่า
โครงการเจ้าคุณฟ้าค่ะเป็นโครงการสนามบอลสนามฟุตบอล
โครงการสนามบอลเพราะฉะนั้นที่จอดรถเยอะมากแล้วก็โหแบบร้านใหญ่มากอ่ะชอบมากๆเลยเพดานสูง ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญเป็นใครแล้วก็มีอาหารอะไรบ้าง อาจจะให้แบบพี่ปูไปแนะนำว่าอาหารเราเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ
ได้เลยค่ะ
ได้เดี๋ยวเราไปโต๊ะกันดีกว่าจ้า โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่โอ๊ต
ใช่นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งของในอาหารเมนูในร้าน
จริงมากเยอะมากนี่แค่ส่วนหนึ่ง
จริง
นี่ส่วนหนึ่ง
เยอะขนาดนี้
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าอันดับแรกแต่ว่าวันนี้มีคนมาช่วยทานด้วย
อืม
จริงนิมนต์มาจากวัดเลย
โห
จริงอ่ะ
จริงๆนิมนต์มาจากวัดเลยพี่ลองคิดดูเลยว่าถ้าเกิดนิมนต์มาจากวัดใช้คำนี้แล้วต้องเป็นใครคิดว่าเป็นใคร
อาจจะเป็นพี่
หลวงพี่หรืออาจจะเป็นหลวงเจ้ขอต้อนรับหลวงเจ้ด้วยครับ นี่มาแล้วสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ใจจริงเลยอยากจะ full turn แต่ว่าเกรงใจอาหารนิด
พูดเทิน
อ๋อ
นึง
แนะนำนิดนึงอยู่กับพี่ชาน่านะครับก็นิมนต์มาเลยสดๆร้อนๆอ่ะนี่
เดี๋ยวคุณใช้ศัพท์ผิดหรือเปล่า ที่ฉันเคยฉันสึกเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้
สึกแล้วอ๋อไม่เขา
อย่าใช้ศัพท์ว่านิมนต์
ให้เกียรติวันนี้พี่ชาน่านะครับหรือหลวงเจ้เนี่ยให้เกียรติมามากเลยก็คือพูดง่ายๆว่าสึกออกมาก่อนแล้วเย็นก็เข้าไปบวชใหม่
สึกมานานแล้วคุณใช่
สึกมานานแล้ว
ดิฉันไม่ใช่มารศาสนานะ ออกตัวไว้ก่อนดิฉันไม่ใช่มาร ตอนนี้ทำเรื่องอยากเป็นนางฟ้าอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า
คงได้เป็นมารก่อน นะ นะ นะวันนี้เราจะมาชิมอาหารกันที่ร้าน Chef Oath's ว่าแบบรสชาติเป็นยังไงได้ข่าวว่า Chef Oath's เนี่ยเขาได้รางวัลอะไรมาเยอะมากอะไรเงี้ยตอนนี้อยากให้พี่ปูแนะนำดีกว่าน่าจะถนัดกว่าเริ่มจากด้านนี้เลยดีกว่าพี่ปูอ่ะเมนูนี้ก่อน
ด้านนี้ อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้สตูลิ้นวัวค่ะ
อ๋อทานเนื้อได้ไหมครับ
ทานได้ทุกอย่างค่ะ
ทานได้ทุกอย่างไม่เลือกเลย
ใช่ ไม่เลือกแต่ว่า
ถามจริงชีวิตนี้เลือกอะไรบ้างครับ
ไม่คือชนะทานได้ทุกอย่างแต่ไม่ฆ่าเฉยๆถ้าอาหารมาพร้อมแล้วก็เขมือบได้หมดเลย
อ๋อไม่ฆ่า ทานหมดเลย คือเป็นคนไม่เลือกปกติเป็นคนไม่เลือก
เลือกนะเลือกนะเลือกนะ
เลือกแล้ว
ก็ถึงเลือกมาอะไรเลือกมาร้านนี้ไง
เลือกมาร้านนี้โอ้ เมนูนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นผัดไทยกุ้งสดค่ะ
ผัดไทยกุ้งสดมี
กุ้งสดๆเลยเนี่ยตัวใหญ่
ไม่แล้วกุ้งตัวใหญ่มากเลยชอบตรงนี้ตรงมีใบบัวบกนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอกหักรักคุดเมินผู้ชายเมิน
มองหน้า
สามารถมากินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินใบบัวบกที่นี่ได้
แกช้ำ
นะครับแก้
ๆแก้ช้ำใน
กินบ่อยค่ะชอบ
ช้ำใน อ่ะ มีความเป็นเหนือด้วยอ่ะเพราะว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ชนะนะครับเป็นคนเหนือใช่ไหม
อืม
เป็นคนล้านนา
เป็นสาวออริจิล้านนาโดยกำเนิดเป็นสาวออริจิล้านนาโดยกำเนิด
ชาวเหนือ อ่ะเมนูนี้ก็เป็นเมนูเหนือนะครับชื่อเมนู
ใช่ค่ะ เป็นข้าวซอยเนื้อค่ะ
ข้าวซอยเนื้ออ่ะแล้วอย่างคนที่ผมไม่ทานเนื้ออย่างเงี้ยมีเมนูอื่นอ๋อมีไก่ด้วยโอ้มีไก่ชิ้นใหญ่มากเลย
มีไก่
ใช่ค่ะไก่สะโพกค่ะ
อันนี้ทั้งตัวป่ะครับเนี่ย อันนี้ที่เขมิบได้ทั้งตัวป่ะครับ
ไก่ใช่ไหมคะชอบกินไก่ครับ
ไก่ ชอบกินไก่
กินไก่ครับ
ชอบกินไก่
กินไก่ครับ
ชอบกินไก่
ชัดเจน
ชัดเจนอันนี้ก็เหนืออีกแล้วได้ข่าวเมื่อกี้บอก
อันนี้คืออะไรคะ
อ่ะให้ถ่ายให้พี่ชนะถ่ายก่อน
น่าจะเป็นไก่กระเทียม มะ
เหนือสิต้องเหนือต้องบอกว่าเหนือเมนูนี้เป็นเมนูเหนือ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจากจังหวัดอะไรครับเมนูเนี้ย
อุ้ยแต่แล้ว
เพิ่มของเหนือคืออะไรมีอะไร
เครื่องเทศของเหนือ
ขมิ้นเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้
ขิง
ไม่ใช่
ซ่า
ไม่ใช่
ข่า
ไม่ใช่ของเหนือสิครับของเหนือ
ดำดำ
มะแขวน
เย้ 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 เป็นเมนูไก่ทอดกับมะแขวน
รับไปเลยค่ะมะแขวน มะแขวน
เห็นเขาบอกว่าเมื่อกี้ search Google เขาบอกมะแขวนช่วยปลูกผมด้วย
คือกินปุ๊บดิฉันเดี๋ยวนะขอ
ผมยาวครับผม
สติก่อน รวบแบบ อันนี้นิดนึง อันนี้นิดนึง อันนี้นิดนึง
เอาเมนูถัดไป
อันนี้ก็จะเป็น signature ของร้านเหมือนกันนะคะจะเป็นกระทงทอง
เอาเหรอครับ กระทงทองอันนี้กระเทยทองกระเทยใบทอง
กระเทยแล้วก็ทองกระเทยแล้วก็ทองกระเทยแล้วก็ทอง
เอาเมนูถัดมาดีกว่าพี่ชาน่าครับโปรดไหมเมนูนี้เหนือ
อ่ะ อันนี้ใช่
เหนือใช่อะไรเอ่ย
เหนือมนุษย์มนาใช่ไหมคะไม่อันนี้คือข้าวซอยใช่ไหมคะ
อันนี้ เย่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้ข้าวซอย
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ใช่แล้ว
เย่
อีฉันกลัวพูดผิดไงขนมจีนน้ำเงี้ยวใช่ไหมคะน้ำเงี้ยว
ทำไม น้ำเงี้ยว Chef Oath's เป็นคนเหนือครับทำไมถึงแบบไฮไลท์น่าจะเป็นเหนือ
เอออยากรู้
คือพื้นเพต้นตระกูลจะเป็นคนพะเยา
ต้นเอ้าเป็นคนพะเยา
อืม
พะเยาก็ใกล้ๆเชียงราย
คน ใกล้ๆเชียงรายอยู่ติดกันเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์กันก็คือเป็นเขาเรียกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวใช่ไหมน้ำ
ใช่
เงี้ยวงองูค่ะ
เงี้ยวน้ำเงี้ยว
ไม่ใช่
อ่าฮะ
ไม่ใช่สะกดด้วยตัวอื่นนะคะน้ำเงี้ยวนะคะน้ำเงี้ยว
ทีนี้ น้ำเงี้ยว น้ำเมื่อกี้ก็เหนือเหนือเหนือไปแล้วกระโดดไปอเมริกาเลยดีกว่าอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนี่ยว่าอันนี้เป็นโรตีใช่ไหมไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่
พิซซ่า
ไม่ใช่พิซซ่าอุ้ยพิซซ่าน้องกินหน้าบ้านก็ได้มีอ่ะอันนี้พิซซ่าอะไรอะครับ
อันนี้พิเศษหน่อยค่ะ
หืม
พิซซ่าแบบสไตล์เหนือเหนือ
สไตล์เหนือ
อ้าวนึกว่า พิซซ่าหน้าลอนึกว่าพิซซ่าหน้าลอนึกว่าพิซซ่าหน้าลอ
เฮ้ย
คือบอก
พิซซ่าอะไรครับ
หน้าล่อชิมไงล่อชิม
เดี๋ยวชิม
ไม่ใช่ล่อซื้อ
อันนี้จะเป็นชื่อพิซซ่าดอกคำใต้ค่ะ
อ่ะดอกคำใต้คืออะไรอ่ะพี่
มนรักดอกคำใต้ทำไมถึงเป็นพิซซ่าดอกคำใต้คะ
แล้วคนใต้ก็จะเป็นพะเยาใช่ไหมฮะชาวบ้านจะ
พะเยา
อ๋อ
เรียกชาวพะเยาว่าดอกคำใต้
เป็นพิซซ่าหน้าดอก
แต่ข้างในเป็น
พิซซ่า
คำใต้
ไส้อั่ว
หน้าไส้อั่วค่ะ
หน้าไส้อั่วแล้วก็เป็นดอกคำใต้ด้วย
อืม
อันนี้พอ เหนือแล้วไปอเมริกาละกระโดดไปนู่นเลยเวียงจันทร์เลยจ้า
อ่า ส้มตำหลวงพระบาง
อันนี้เมนูอะไรครับ
ส้มตำหลวงพระบาง
หลวงพระบางหลวงพระบางเวียงจันทร์น้องพูดถูกป่ะเมื่อกี้
อ่า
หลวงพระบางประเทศเดียวกับเวียงจันทร์ไหม
ใช่ประเทศเดียวกัน
หลวงพระบางเป็นเมืองหนึ่งของสปปลาว
อ๋อ
นึกออกไหมเวียงจันทร์คือตัวเขาเรียกเมืองหลวงเนาะ
อันนี้ทานกับอะไรครับทานกับข้าวเหนียวแล้วก็อันนั้นเห็นว่ามี
อ่าใช่ แคบหมู
แคบหมูขนมจีน
เครื่องเคียง
อ่า
แคบหมูขนมจีนด้วยโอ้โหวันนี้อาหารหลากหลายมากเลยก็เดี๋ยวจะขอชิมแต่ที่สำคัญนะครับก็ที่ร้านนี้ก็มี นี่ขนมพริกนะครับพริกกรอบพริกลืมเผ็ดใบเหมังกรจำหน่ายที่นี่ด้วยแบบซองใช่ไหมครับเชฟโอ๊ต
ใช่ค่ะที่นี่มีขาย
ใครที่เข้ามาที่ร้านนี้นะครับร้าน Chef Oath's นะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับก็จะเป็นซองแบบนู้นเลยนี่ซองแบบนี้เลย จ้ะ
คือมีสองแพ็กเกจใช่ไหมครับ
มีทั้งหมด5ไซส์แต่ว่าที่จำหน่ายอยู่ที่ร้านใช่ครับที่ร้าน
ห้าไซส์
Chef Oath's จะเป็น 50 กรัม
ร้านเชฟโอ๊ตมีขาย
อ๋อคือมีไซส์นี้ค่ะ
ใช่ครับ60 บาท
พริกลืมเผ็ด
พริกลืมเผ็ดใบเหมังกรนี่
ทำไมถึงลืมเผ็ดอยากรู้
ก็ลืมเผ็ดก็คือหมายถึงว่าเราจะเอาเม็ดออกไงมันก็เลยลืมความเผ็ดไปเพราะว่าปกติพริกอะมันจะเผ็ดที่เม็ด
ใช่
เอาเม็ดออกที่เห็นขาวๆเป็นงา
อันที่จริงคือคนที่กินแล้วแบบแซ่บเผ็ดก็เลยต้องตั้งชื่อให้มันย้อนแย้งว่าพริกลืมเผ็ดเพราะคนกินเผ็ดอยู่แล้ว
แซ่บมากๆใช่แล้ว คนกินเผ็ดอยู่แล้วกินได้กับทุกเมนูเลยนะครับ
จบข่าวเนาะเออกินได้ทุกเมนู
ยังไงวันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่ปูกับ Chef Oath's มากที่อุตส่าห์มาแนะนำอาหารงั้นเดี๋ยวเราชีชนะขอนั่งกินสวาปาไว้หมด
วันนี้ขอบคุณ Chef Oath's ขอบคุณพี่ปูมากนะคะเดี๋ยวร้านอยู่ที่ไหนบอกหรือยัง
ครับเลยนะพี่ปูนะ เออ งั้นเดี๋ยวเราฝากร้านตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ
ร้านอยู่ที่ไหนแล้วก็ ราคาอาหารเป็นยังไงแล้วก็กลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มไหน
อือฮึ อ่ะ
ค่ะ ร้านนี่ตั้งอยู่ที่ถนนเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะอยู่ในโครงการสนามบอลเจ้าคุณปาร์ค
ครับ ใช่ครับ
นะคะ